สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ มื้อนี้ มาทำขนมจีนน้ำยาป่าแบบ งานบุญนะคะ นี่แบบ แซ่บๆนัวๆเลยค่ะเอาปลาทู ก็ได้ปลาซาบะบ่ เอามาต้มใส่เครื่องข่าตะไคร้ ใบมะกรูดพริก กระชาย แล้วก็ต้มให้เดือด แล้วก็เอาปลาลงนะคะปลาต้มให้เดือดให้เปื่อย เดี๋ยวเราก็จะเอาปลามาตำแล้วก็ เอาเครื่องมาบด เอาเครื่องสมุนไพรมาบดแล้วก็ตำใส่ปลาด้วยกันเลยค่ะ เราก็จะเอา ต้มจนสุกแล้วก็เอามา บดนะคะ นี่ก็บด เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยว เราก็ไปใส่ ตำใส่กับปลาเลยปะทีนี้ จะเอาปลามาตำให้ละเอียดเลยค่ะ ก็ใส่ ปลาให้ละเอียด โขลก ลงไปเลย เครื่องแกงมาใส่ได้หมดเลย อุ้ย ตำให้เข้ากันเลยค่ะ ปลา ตำให้เข้ากันกับปลา ผัดพริกแกงแดงนะคะ ใส่กะทิ จักหน่อยไม่ต้องใส่หลายค่ะ เพราะมันมีสีสัน สีสัน ใส่กะทิ จักหน่อยนะไม่ต้องใส่หลาย ผัดให้หอม ใส่น้ำนะคะ แบตเตอรี่หมด หอมแล้วก็ใส่น้ำซุปที่เฮากรองไว้นะ ที่เฮาต้ม ใส่ไปสักก่อน ใส่หมดเลย แล้วค่อยเติมน้ำอีกนะคะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาที่เฮาตำกับเครื่องแกง แซ่บเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำล้างครก หลายเติบ ข้นมากเลยค่ะ เราต้องเติมน้ำอีก ข้น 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 เติมน้ำล้างครก ปรุงด้วยปลาร้านะคะ ปลาร้าทับพีหนึ่ง เป็นตาแซ่บบ่จ้าแบบ ข้นๆ ใส่อีกปลาร้า กระเด็นใส่กระฟองมัน ใส่ผงนัวนะคะ สักสองหน่อย แซ่บแซ่บ หอมอีหลี รสดีจักซ้อนนะจ๊ะ สี่ซ้อนนะ น้ำปลา ใส่จักหน่อยก่อน ใครจะกินจังใส่เพิ่มน้ำปลา หอมเลยค่ะ ใบมะกรูดโรยหน้า ก็ใส่ มื้ออื่นเฮาจั่งโรยอีกนะ ใบมะกรูดโรยหน้าก่อนนะคะ มันต้องฉีกจักหน่อย บ่ค่อยหอมใบมะกรูดไหม หอมแช่แข็ง ใบมะกรูดแช่แข็งไม่ค่อยหอม น่าแซ่บมากเลยนะ น่าแซ่บมากเลยค่ะ ใส่พริกโรยหน้าสักหน่อยนะ พริกจักหน่อย ใส่ลูกชิ้นเลยค่ะทีนี้ ลูกชิ้นปลา ใส่ลูกชิ้นปลาเลยจ้ะ กระเด็นกระดอน โอ้ เข้มข้นคักขนาดเลยจ้ะ น่าแซ่บมากเลย ทีนี้ก็ขั้นตอน ใส่เลือด ใส่มักเลือดก็ใส่เลือดลงไปค่ะ สุดท้ายใส่เลือดเลยค่ะ เลือดต้มเรียบร้อย ต้มล่างต้มก่อนนะเลือด ใส่ไปใส่มาเต็มหม้อเลยค่ะ สุดท้ายเราก็จะใส่ ต้นหอม โรยหน้านะคะ ต้นหอม ถ้ามีผักอีตูก็ใส่ผักอีตูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น่าอร่อยไหมคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟังนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ Jittiya Ma Channel อร่อย อร่อยแซ่บๆเลยค่ะ